สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มากินข้าว นี่ ได้ผัดไก่ ผัดพริกแกง ผัดผัดพริกแกงเครื่องตำเอง มีใบกะเพรา ใส่ต้นหอมใส่ เอ่อ มะขาม ยอดมะขาม แล้วก็ใบยี่หร่า เผ็ดร้อน มานะคะ มากินข้าวด้วยกัน อืม อร่อยอร่อย ผัดที่ ฉุนไปสี่ห้าบ้านเลยทุกคน เพื่อนบ้านจะไล่ทิ้งอยู่ละ มาเด้อข้าวเช้า สิบโมง อร่อย มาเด้อใครยังไม่กินข้าวมากินข้าวด้วยกัน เป็นไงนะ เป็นไงทาง กิน น้ำพริกผักมาหลายวันแล้ว วันนี้กิน ผัดเผ็ดไก่ อร่อย มาเด้อ ตักข้าวมาเด้อทุกคนเอ้ย มากินข้าวด้วยกัน เป็นไงคลัง มาเด้อมาเด้อหกใบบองเนี่ย กินคนเดียวคือเก่าพี่น้อง อืม อร่อยเผ็ดร้อน เผ็ดร้อนใบกะเพราใบยี่หร่า คั่วแห้งสดน้ำ แบบไหนคั่วแห้งสดน้ำ ใส่น้ำเป๊ะๆ มาเด้อใครยังไม่กินข้าว อร่อย สุดยอด ใครหิวก็ตักข้าวมาเด้อ เมนูหมดข้าวเป็นหม้อ ใช่ ตำเครื่องใส่ผัดหอมๆ ฉุนๆ ผัด ผัดเผ็ดไก่บ้าน เริ่มร้อนเริ่มเผ็ดละ ใครได้อะไรกินข้าวคอมเมนต์คุยกันบ้างเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ยิงเด้อ แวะมาเยี่ยมบ้าน เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมบ้านคือกันทุกคน งั้นก็ขอบคุณเด้อที่แวะ แวะกดไลค์แวะคอมเมนต์ แวะมาเยี่ยมบ้าน ขอบคุณที่รับชม รับฟังคลิปวิดีโอ ขอบคุณหลายๆ อืม สุดยอด ยังไงก็ขอบคุณเด้อทุกคนเด้อที่รับชมคลิปวิดีโอ วันนี้ก็ขอไปกินข้าวกันเด้อ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยเด้อถ้าจะดี สวัสดีจ้า